พี่น้องเลือกไปสามคนครับพอสามคนปุ๊บอะไรเกิดขึ้นครับบวกหนึ่งคนเป็นสี่คนอะไรเกิดขึ้นกระบี่ก็มีรัฐมนตรีไงพี่น้อง รัฐมนตรีมีตั้งสามสิบหกคนทำไมจะให้กระบี่ไม่ได้ถ้ายกจังหวัด พี่น้องชาวกระบี่ที่รักและเคารพทุกท่านครับ ผมจำได้ครับสี่ปีกว่าผมมาหาเสียงที่กระบี่ นะครับพบกับท่านนายกสมศักดิ์นี่นะครับท่านได้กรุณาให้ผมได้ ปราศัยอยู่ใน ถนนหลักของอำเภอเมืองนะคราวที่แล้ว ตรงทองท่อมนะครับคลองท่อมแล้วก็ได้มาพบกับพี่น้องชาวกระบี่ เที่ยวนั้น พี่น้องชาวกระบี่ นะครับเอาพวงมาลัยมาแขวนคอผม นะครับเป็นสตอครับ เป็นสตอ ใส่ปลาใสไปชั่วโมงกว่านะครับปลาใสไปแทะสตอไปนะครับแล้วก็พี่น้องก็เชื่อมั่นในพรรคภูมิใจไทยแต่เชื่อครึ่งเดียวก็เลยให้สสมาหนึ่งคนคือท่านสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องแต่เที่ยวนี้ครับพี่น้องครับสี่ปีที่ผ่านไปผมเชื่อว่าพี่น้องชาวกระบี่ทุกคนคงเห็นแล้วครับว่าสิ่งที่พวกผมได้มาให้สัญญาไว้กับพี่น้องในช่วงที่หาเสียงเลือกตั้งนั้น เมื่อเราได้เข้าไป ในสภาผู้แทนราษฎรได้มีโอกาสจัดตั้งรัฐบาล ได้มีโอกาสมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวง กระทรวงสาธารณสุข มี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยว เรา ตั้งใจทำตรงนี้เราขอสามกระทรวงนี้เพื่อที่จะได้รวมพลังสามกระทรวงนี้เข้าด้วยกันเพราะเรามาสัญญากับพี่น้องไว้เรื่องท่องเที่ยว ต้องมีรัฐมนตรีท่องเที่ยวครับ เรามาสัญญากับพี่น้องไว้เรื่องสะพานเกาะลันตา สัญญากับพี่น้องเรื่อง สนามบินนานาชาติจังหวัดกระบี่ สัญญาพี่น้องเรื่องถนนสะพานลอยถนนเชื่อม วงแหวนถนนเลี่ยงเมืองวงแหวนอันดามัน ขยายสนามบินขยายท่าเรือ มีท่าเทียบเรือ เราต้องมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับ และสัญญากับพี่น้องว่า จะต้องทำให้สุขภาพของพี่น้อง แข็งแรง มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจเข้าถึงการแพทย์เข้าถึงการสาธารณสุขเข้าถึงยา ต้องการเห็นอสม มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเป็นอสมที่มีความหมายเป็นหมอคนแรกต้องการจะ ออกค่าตอบแทนอสมให้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ต้องการให้ จังหวัดอันดามันกระบี่ภูเก็ตพังงา ตรังระนองแต่เอาหลักๆที่กระบี่ภูเก็ตพังงาเป็นศูนย์ medical hub ศูนย์กลางทางสุขภาพ เลยต้องไปอยู่สาธารณสุขผมไปเองครับทำได้หมดแล้วครับพี่น้อง ถึงแม้จะมีโควิด เราก็ยังได้เห็นความทุ่มเทของพี่น้องนะครับจึงไม่ได้เป็นปัญหาเลย พี่น้องต้องเตรียมตัวไว้ครับว่าหลังโควิด พี่น้อง ขอให้เลือกพรรคภูมิใจไทยเพิ่มขึ้นครับ ไอ้สามกระทรวงจะได้เป็นหกกระทรวงเป็นแปดกระทรวงเป็นสิบกระทรวงครับจะได้ทำงานทั้งหมดให้เต็มที่ครบวงจรทั้งหมดนะครับ แล้วก็เราก็ยังมีส่วนเสริมที่ผมได้กราบเรียนแนะนำแล้วมีท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านได้มาทำให้กับกระบี่มากมายนะครับในเรื่องของมอบความมั่นคงในที่ดินและที่อยู่อาศัยนะครับเรื่อง ทุนทำกินผ่านระบบสหกรณ์เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำนะครับดอกดอกเบี้ยที่ชดเชยเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรรายย่อยสนับสนุนอุปกรณ์การตลาดต่างๆแก่สหกรณ์นะครับทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย มาจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในหน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลของท่านรัฐมนตรีมนัญญานะครับส่วนท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านทรงศักดิ์ทองศรีนะครับท่านก็ ควบกำกับดูแลกรมโยธาธิการกำกับดูแลการประปาส่วนภูมิภาคเพราะฉะนั้นลิงเหล่านี้เนี่ยเราทำงานกันเป็นทีมมาทีก็มาเป็น กระบุงมาเป็นมาเป็นแพ็กเกจใหญ่ๆที่จะทำให้จังหวัดกระบี่ซึ่งเป็นจังหวัดเป้าหมาย ต้องบอกว่าเป็นจังหวัดเป้าหมายนะครับของพรรคภูมิใจไทย การที่เราจะทำให้จังหวัดกระบี่เจริญเติบโตได้ทัดเทียมจังหวัดภูเก็ต นะครับทำให้พังงาได้เจริญขึ้นกว่าปัจจุบันอีกเยอะให้สามจังหวัดนี้เป็นแกนหลักของหกจังหวัดอันดามัน ของประเทศไทย นี่คือยุทธศาสตร์ระยะ สั้นระยะปานกลางที่เราจะทำให้เกิดขึ้นให้ได้ภายในระยะเวลาไม่นานหลังจากนี้ถ้าเราได้มี ได้มีโอกาส ทำรายได้ให้กับตัวเองที่ดีแล้ว ภูมิใจไทยจะเสนอว่าระบบการเสียภาษีจากนี้ไปเราจะใช้คำว่าภาษีบ้านเกิดเมืองนอนครับ สมมุติว่า เราจะต้องเสียภาษีหนึ่งร้อยบาทให้กับรัฐบาล พี่น้องชาวกระบี่สามารถพูดได้เลยว่าขอให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยบาทเนี่ยตกมาที่จังหวัดกระบี่ครับมาพัฒนาจังหวัดกระบี่ ดีไหมครับ ทุกคนเสียภาษีมากน้อยไม่ว่าแต่เงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาษีเราตกมาที่จังหวัดกระบี่เพราะมันเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเราไม่ว่าพี่น้องจะทำงานอยู่ที่ภูเก็ตที่กรุงเทพที่เชียงใหม่หรือแม้ที่กระบี่เอง ตรงนี้ แปลว่าอะไรครับ แปลว่านโยบายพรรคภูมิใจไทยครับลดอำนาจรัฐเพิ่มอำนาจประชาชนประชาชนทุกคนสามารถสั่งให้ภาษีที่ตัวเองจ่ายให้กับรัฐลงมาพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองครับ จะได้ไม่ต้องพึ่งพา งบประมาณคนนู้นคนนี้อีกต่อไป แต่ไม่ต้องห่วงนะครับโรงพยาบาลภูเก็ตปีหน้าต้องได้ครับขออภัยครับโรงพยาบาลกระบี่ปีหน้าต้องได้นะครับ ปีนี้ได้ที่พักพนักงานแล้วปีหน้าจะได้ตึกอีกสามร้อยกว่าล้านพร้อมเพิ่ม ไอ ซี ยู เป็นยี่สิบสี่ห้อง เพิ่มห้องผ่าตัดเป็นยี่สิบสี่เตียงครับกระบี่จะต้องพร้อมทั้งนักรับนักท่องเที่ยวคนมาเยือนและพร้อมสำหรับพี่น้องชาวกระบี่ทุกคนครับ แล้วอสม หมอคนแรกต้องบอกครับที่จะได้ สองพัน บาทเพราะเป็นหมอคนแรกครับ อยู่เฉยๆเงินมันไม่บินมาครับเราต้องทำงานให้คนเห็นลดภาระคุณหมอคุณพยาบาลนะครับลดภาระค่าใช้จ่ายทางด้านการรักษาตัวแล้วเราจะได้มี เหตุผลที่มากเพียงพอที่จะ ให้รัฐบาลเนี่ยเพิ่มค่าตอบแทนค่าเสี่ยงภัยต่างๆให้กับพี่น้องอสมนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่พรรคภูมิใจไทยจะทำให้เกิดขึ้นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นจากนี้ไปพี่น้อง ชาวจังหวัดกระบี่ครับโอกาสอยู่ตรงนี้แล้วครับอีกไม่กี่เดือนครับ จะช้าจะเร็วไม่เกินหนึ่งปี พี่น้องก็จะได้ใช้สิทธิ์ของพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง ในการที่จะเลือกตัวแทนที่จะทำงานให้กับพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่ เลือกคนเดียว มันก็แรงเดียว ถ้าเลือกคนเดียวมีสามคนเลือกไปคนเดียวอีกสองคนขวาง มันก็ ไปเต็มที่ไม่ได้ มันเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะ แต่ว่าขวางสองคนก็ขวางไม่ได้เกิดขึ้นหมดครับลันตาสะพานลอยเพราะเราไม่ได้ ไม่เคยกลัวที่จะทำความดีให้กับพี่น้องครับ เราไม่สนใจทั้งสิ้นว่าใครจะขวางมีคนจะขอ อี ไอ เอ ขอนู่นขอนี่มากมายพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่ส่งสัญญาณไปด้วย อี ไอ เอ ไม่ผ่านก็ลบกับคนกระบี่ทั้งจังหวัดนะครับใช่ไหมครับ เอาไหมล่ะครับ มันไม่ได้มันเป็นสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับโรงพยาบาลก็ดีอะไรต่างๆก็ดีเพราะฉะนั้น พี่น้องเลือกไปสามคนครับพอสามคนปุ๊บอะไรเกิดขึ้นครับบวกหนึ่งคนเป็นสี่คนอะไรเกิดขึ้นกระบี่ก็มีรัฐมนตรีไงพี่น้อง ผมเดินไปจังหวัดไหนบอกจังหวัดนั้นมีรัฐมนตรีรัฐมนตรีขี้โม้หรือเปล่าไม่โม้หรอกครับ พูดกันตาม ข้อเท็จจริง เพราะภูมิใจไทยไม่มีปัญญาหรอกได้ยกจังหวัดทั่วประเทศถูกไหม อย่างมากก็ได้ยี่สิบ สามสิบจังหวัดรัฐมนตรีมีตั้งสามสิบหกคนทำไมจะให้กระบี่ไม่ได้ถ้ายกจังหวัด ไม่เอาเป็นภาคนะครับเอาเป็นจังหวัดว่ากันไปเลยครับ ซึ่งผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยพี่น้องชาวกระบี่ทำได้แต่เดี๋ยวเอเอระนองบอกผมก็ยกจังหวัดครับผมคนเดียวนี่ระนองเหรอครับ แต่ถ้า เอ ทำคะแนนได้เยอะๆ เอ ก็เป็นรัฐมนตรีได้ทำไมจะเป็นไม่ได้ล่ะพี่น้อง เป็นนายกอบจมาแล้ว นะครับเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เรากล้าพูดแล้วเรากล้าทำ